สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถนะคะ เป็น Toyota Camry EXTREMO ภายในสีดำนะคะ พวงมาลัยก็สีดำ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย Minor Change จะมี Cruise นะคะ Cruise Control แล้วก็เป็นปุ่ม Start ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ 468,000 สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถนะคะ เป็น Toyota Camry EXTREMO ตัวนี้ EXTREMO ปีผลิต 14 นะคะ จดทะเบียน 15 ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวสุดท้ายแล้วของ Toyota นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ส่องสว่างนะคะ ลูกแก้วนะคะ กลางคืนจะมองชัดเจนเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะข้างล่าง แล้วก็ไฟ daylight ตัวนี้มันจะได้ตัวสเกิร์ตนะคะ ที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้รอบคันเลย แล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังโครเมียมนะคะ เต็มๆเลยของโตต้า ตัวนี้นะคะออกห้างเนี่ยค่อนข้างจะน้อยด้วย EXTREMO มีจำนวนน้อย ภายในจะเป็นสีดำแล้วภายนอกก็จะเป็นสีดำเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวรถตัวล้อนะคะ ล้อจะเป็นอลลอยนะคะ ติดมาจากศูนย์เลยคันนี้ยางเต็มๆเลยของโยโกฮาม่านะคะ ดอกยางนะคะ 215/55 R17 แม็กขอบ17 ปียางจะเป็นปี 22 เลยนะคะ ปี 22 เลยนะคะ ยางใหม่ๆเลยใช้ได้เป็นปีเลย ตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกก็ตัวจะสีเดียวกับตัวรถ นี่ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ตัวรถเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ตัวรถนะคะ ตัวรถตอนนี้จะได้ตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ เต็มๆเลย แล้วก็จะมีโลโก้ของโตต้าแล้วก็ EXTREMO ติดตั้งมาด้วย อันนี้ก็จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ รายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ตัวรถภายในสีดำนะคะ พวงมาลัยก็สีดำ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย Minor Change จะมี Cruise นะคะ Cruise Control แล้วก็เป็นปุ่ม Start นะคะ ปุ่ม Start เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์ Minor Change ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เลขไมล์ไม่เยอะเลย ไมล์ไม่ถึงแสน แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ สามารถสั่งการมีเนนะคะ มีเน แล้วก็มีกล้องหลังนะคะ กล้องหลังชัดเจนเลย กล้องหลังชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงเดิมๆเลย แล้วก็คอนโซลก็สะอาดไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะปรับข้างไฟฟ้านะคะ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าทั้งสองคู่เลยนะคะ ตัวรถสะอาดลายไม้นะคะ ลายไม้ทั้งคันเลย มีเสียบสายนะคะ สายชาร์จแบตได้12 โวลต์นะคะ ภายในสีดำนะคะ ตัวรถตัวนี้จะมีม่านหลังนะคะ ม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะคะ ม่านหลังไฟฟ้าพับขึ้นพับลงได้นะคะ จะเป็นออโต้จึงจะเป็นตัว 2.0 G EXTREMO นะคะ ห้องเครื่องตัวรถนะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะ ตัวนี้กันความร้อนเดิมยังอยู่ห้องเครื่องสะอาดนะคะ เครื่องตัวนี้จะเป็นตัว VVTi นะคะ 16 วาล์วเบ้านะคะ เบ้าซ้ายขวานะคะ สีเดิมจากโรงงานยังอยู่นะคะ สีเดิมจากโรงงานยังอยู่ สีดำถามว่ามีเก็บสีไหมมีเก็บปกติ แต่ว่ารถชนหนักมีอุบัติเหตุทางเราไม่เอาเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ 468,000 รถปีขนาดนี้สภาพแบบนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 500,000 สนใจติดต่อเบอร์นิกข้างล่างได้เลยนะคะ มีบริการนอกสถานที่นะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นอยู่ 2.79 ขอบคุณค่ะ